อันนี้เป็นหมูกรอบ ค่ะ
หันกล้องเร็วซิฟี่เร็วหันกล้องเร็ว
คุณอา
ไม่เอาเหรอ ไม่เซลฟี่เหรอ
ค่ะ อันนี้กล่องนี้เท่าไหร่คะ250เหรอคะ
ได้ครับ
ค่ะ250สองกล่องค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวสั่งข้างหน้า
พี่รับเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ
850พี่รับเท่าไหร่จ๊ะ
250สองกล่องค่ะ
เอาสี เอาสีช่วยคุยแบบ
ทำไมพี่แตงเข้ามาแล้วพี่ มาแล้วมาแล้วขายอยู่ขายแล้วเสร็จแล้ว
ขอบคุณนะครับ
นะคะ เชิญเลยค่ะ
250สองกล่องค่ะ250สองกล่องค่ะ
อ๋อโอเค
500 บาทจ้ะ
500 500ค่ะอีกหนึ่งนะคะรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
พัน500ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
250
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ไหม
เล็กเล็กเล็กอยู่ค่ะ
เอา
พี่เอาอะไรคะ
ครึ่งกิโล 450สแกนได้เลยค่ะ
หมดแล้ว
แค่นี้เราหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อันนี้กี่กล่อง
วันนี้วันสุดท้ายของค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ครึ่งโล
ขอบคุณค่ะ
น้องเท่าไหร่คะ อ๋อกล่องเดียวเนาะ